วันนี้ครับผมจะมาแนะนำสอง item ที่ล่าสุดทาง SanDisk ได้เปิดตัวมาใหม่ บอกเลยครับว่าทางช่างภาพและก็ช่างวิดีโอไม่ควรพลาดครับ ตัวแรกคือตัวนี้ครับ เอส ดี card เนาะใครๆก็รู้จัก เอส ดี card จากทาง SanDisk นะครับ ตัวนี้คือ SanDisk Extreme Pro ที่เป็นเจ้าตัว ยู เอช เอส ทู นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นใหม่ที่เป็นมาตรฐาน วี หกสิบ ที่ทำให้ราคานะครับมันน่าจับต้องง่ายมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ชิ้นที่ สอง ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ SanDisk Extreme Portable SSD เป็น SSD พกพานะครับความเร็วสูงที่จากตัวเก่านะครับก็จะเป็นสีดำประมาณนี้ใช่ไหมครับ ตัวใหม่ครับก็มีสีเพิ่มมาอีก สอง สีนะครับจะเป็นยังไงวันนี้ไปชมกันครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงสินค้ากันครับ อยากจะบอกครับว่าวันนี้วันที่ลงคลิปนะครับเป็นวันพิเศษครับสำหรับชาวช่างภาพนะครับแล้วก็ช่างวิดีโอครับ เพราะวันนี้ครับคือวันที่ สิบเก้า สิงหาคมเป็นวัน World Photography Day หรือวันถ่ายรูปโลกนั่นเองครับ เป็นวันสำคัญนะครับสำหรับคนที่รักการถ่ายภาพทั่วโลกนะครับเพื่อระลึกถึงนะครับความสำคัญของภาพถ่ายต่างๆนะครับที่อยู่ในความทรงจำของเรา แล้วก็จะมาดูกันนะครับว่าพัฒนาการของรูปเรารวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาวะรอบด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับว่ามีมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเนาะทั้งคนรอบข้างนะครับแล้วก็ฝีมือการถ่ายภาพของเราเองก็อยากให้เป็นวันหนึ่งนะครับที่ลองเอารูปเก่าๆนะครับมาดูกันเนาะว่าเฮ้ยรูปเก่าๆของเราเออใน ห้า ปีที่แล้ว สิบ ปีที่แล้วนะครับมันเป็นยังไงบ้างเราในอดีตเป็นยังไงนะครับรวมถึงสภาวะต่างๆนะครับบนโลกนี้มันเกิดขึ้นอะไรบ้างเราจะได้ระลึกถึงกันนั่นเองครับเรามาพูดถึงอุปกรณ์ที่ผมนะครับอยากจะแนะนำตัวแรกครับในวันนี้ครับก็คือเจ้าตัวนี้เลยเป็น เอส ดี card ของทาง SanDisk ครับตัวนี้ก็คือ SanDisk Extreme Pro ยู เอช เอส ทู นะครับซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นใหม่มาตรฐานเจ้าตัว วี หกสิบ นั่นเองนะครับซึ่งจะแตกต่างเล็กน้อยเนาะจากเจ้าตัว วี เก้าสิบ ที่มีการเปิดตัวมานะครับตั้งแต่แบบหลายปีมาแล้วแหละเราทุกคนนะครับก็ให้ความเชื่อมั่นเจ้าตัว วี เก้าสิบ อยู่มากๆเนาะรวมถึงผมเองผมก็ได้มีการใช้นะครับเจ้าตัว วี เก้าสิบ นะครับด้วยเช่นเดียวกัน ต้องเล่าก่อนนะครับว่าผมมีการ์ดเจ้าตัว วี เก้าสิบ นะครับแล้วก็ วี หกสิบ นะครับอยู่หลายตัว เพราะว่าผมนะครับเป็นคนที่ใช้การ์ดแบบเยอะมากๆ เนื่องจากจำนวนกล้องนะครับที่ค่อนข้างจะเยอะเนาะเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวตัวนู้นมาตัวนี้มาทำรีวิวนู่นนี่นะครับก็ต้องมี เอส ดี card ประจำกล้องนั้นๆในการใช้งานนั่นเองครับ ซึ่งผมกล้าพูดเลยนะครับว่าผมใช้ทั้งเจ้าตัว วี หกสิบ ตัวนี้นะครับแล้วก็ วี เก้าสิบ ในการใช้งานทั่วไปครับของคนปกตินะครับแทบจะไม่มีความต่างในการใช้งานเลยครับ ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่า วี เก้าสิบ ถามว่ามีความจำเป็นไหมนะครับมันก็มีความจำเป็นในบางงาน เช่น คุณต้องการถ่ายวิดีโอที่มี bitrate สูงๆนะครับประมาณ ห้าร้อย เมกะบิต per sec แบบนั้นครับตัวกล้องนะมันจะ require ความต้องการนะครับของเจ้าตัว วี เก้าสิบ นะครับมาให้เราใช้งาน แต่สำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปครับแบบผมนะครับคือตั้งแต่ entry level นะครับถึงระดับกลาง ผมต้องบอกว่าเจ้าตัว วี หกสิบ ตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะเพียงพอแล้วก็save เงินในกระเป๋าคุณนะครับค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว ตัวนี้นะครับคุณสามารถถ่ายงานทั่วไปนะครับได้สบายๆเลย ถ่ายวิดีโอนะครับระดับ โฟร์ เค ที่เรากำลังถ่ายอยู่กันตอนนี้สบายนะครับไม่มีกระตุกอะไรเลยนะครับที่สำคัญเนาะคุณสามารถถ่ายวิดีโอในระดับที่เป็นเจ้าตัวแบบ โฟร์ เค ร้อยยี่สิบ นะครับสามารถทำงานได้เช่นกัน ซึ่งอ่ะอย่างที่ผมบอกนะยกเว้นพวกแบบ โฟร์ เค ที่ต้องการ bitrate สูงมากๆ ถึงจะต้องการใช้ครับเจ้าตัว SanDisk วี เก้าสิบ ฉะนั้นคนทั่วไปไม่ว่าคุณจะถ่ายวิดีโอที่เป็นเจ้าตัว Full เอช ดี นะครับ โฟร์ เค หก เค หรือ แปด เค ที่ไม่ได้มี bitrate แบบเอาไปทำหนังอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ต้องบอกครับว่าเจ้าตัว วี หกสิบ ตัวนี้นะครับเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงครับคือใครที่อาจจะไม่ได้จำเป็นเนี่ยต้องใช้กิกเยอะๆนะครับแบบผมนะครับก็ต้องบอกว่าใน หกสิบสี่ กิกนะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนาะจะได้ความเร็วนะครับที่ หนึ่งร้อย เมกะไบต์ per second นะครับส่วนใครซื้อ สองห้าหก แบบผมนะครับขึ้นไปเนาะก็จะได้รับความเร็วนะครับในการเขียนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ per second นะครับส่วนความเร็วในการอ่านไฟล์นะครับหรือโอนข้อมูลเข้าคอมนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ เมกะไบต์ per second นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าความเร็วในการเขียนนะครับข้อมูลเข้าคอมมันแทบจะเทียบเท่านะครับกับเจ้าตัว วี เก้าสิบ เลย ซึ่งต้องบอกครับว่าตัวนี้เป็น choice ที่ดีงามมากๆเนาะในการประหยัดเงินนะครับของคุณนั่นเองครับ โดยราคาของเจ้าตัว SanDisk Extreme Pro ตัวนี้นะครับราคาเริ่มต้นนะครับ หกสิบสี่ กิกจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็เจ้าตัวนี้ครับ สองห้าหก กิกจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะย่อมเยากับเจ้าตัว วี เก้าสิบ ครับลงมาแบบเยอะมากๆเลยนะครับก็ใครที่อยากได้การ์ดเร็วๆนะครับที่เร็วแบบเพียงพอสำหรับคนใช้งานทั่วไปผมก็อยากจะแนะนำครับเจ้าตัว SanDisk Extreme Pro ที่เป็น วี หกสิบ ตัวนี้นั่นเลยครับ สินค้าชิ้นถัดไปครับที่ผมอยากจะแนะนำครับก็คือเจ้าตัวนี้เลย SanDisk Extreme Portable SSD ครับถ้าให้ผมเรียกง่ายๆเนาะก็คือ SanDisk นะครับ SSD พันทับพันครับผมต้องบอกว่า SanDisk SSD ที่เป็น Portable อ่ะมันมีหลายรุ่น แต่ถ้าอยากจะซื้อตัวนี้ผมแนะนำให้เลือกนะครับว่า SanDisk SSD พันทับพันนั่นเองครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็อาจจะดูทับซ้อนนะครับกับรุ่นเก่านิดนึงเนาะแต่ไม่เป็นไรก็ดูสีเอานะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่มันจะมีให้เลือกอีก สอง สีนั่นเองนะครับ ซึ่งอ่ะผมขออนุญาตพูดก่อนเนาะซึ่งปกติสีที่เราเห็นใช่ไหมครับก็จะเป็นสีดำประมาณนี้นะครับอันนี้คือรุ่นเก่าที่ผมใช้งานอยู่เนาะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวครับที่ชื่อว่า Monterey นะครับแล้วก็จะมีสีฟ้าที่ชื่อว่า Sky Blue นั่นเองครับความเร็วในการอ่านเขียนตัวนี้นะครับความเร็วในการอ่านตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ เมกะไบต์ per second ครับแล้วก็ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ หนึ่งพัน เมกะไบต์ per second ซึ่งจากการใช้งานของผมนะครับบอกได้เลยว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับตัวนี้ครับยังรองรับนะครับการตกกระแทกนะครับสูงสุดนะครับถึง สาม เมตร โดยที่ไม่เป็นไร แล้วก็มีการกันน้ำกันฝุ่นให้อีกด้วยนะครับบอกเลยว่าสามารถใช้งานได้โอเคมากๆครับเจ้าตัว SanDisk Extreme Portable SSD ตัวนี้นะครับจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับหนึ่งเทราไบต์เนาะขึ้นมานะครับจะมีสองเทราไบต์อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็สี่เทราไบต์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับถ้าใครเป็นคนใกล้ตัวผมก็จะรู้นะครับว่าผมเป็นคนใช้สินค้าของ SanDisk ค่อนข้างจะเยอะ ทั้งเจ้าตัวนี้นะครับทั้งเจ้าตัว เอส ดี card เอ่ย external SSD เอ่ยหรือจะเป็นพวก flash drive เนาะก็ต้องเรียกครับว่าใช้สินค้าของ SanDisk ค่อนข้างจะเยอะ เพราะนอกจากสินค้าที่ค่อนข้างจะมีความคุ้มค่าแล้วการทำงาน workflow ของผมนะครับก็ติดอยู่กับของ SanDisk นะครับที่เป็นเจ้าตัว external SSD ค่อนข้างจะเยอะครับ ซึ่งก็ทำให้ workflow การทำงานของ The Peak นะครับค่อนข้างจะรวดเร็วครับ ใครที่เห็นคลิป The Peak บ่อยๆนะครับก็ต้องบอกว่าหนึ่งใน workflow ที่ผมใช้ทำงานครับก็คือจะเป็น System ของ SanDisk นั่นเอง สุดท้ายก็อยากจะฝากไว้ครับว่าวันนี้คือวัน World Photography Day เนาะก็อยากให้ทุกคนนะครับมาแชร์รูปกันนะครับในอดีต หรือว่ารูปอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ติด hashtag World Photography Day นะครับเพื่อที่เราจะมาแชร์รูปความทรงจำเก่าๆกันนั่นเองครับยังไงก็สุดท้ายอ่ะจริงๆแล้วผมก็ขออนุญาตฝาก สอง item นะครับที่ผมแนะนำในวันนี้มาด้วยครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง The Peak ของผมด้วยเนาะส่วนวันนี้ผมเฟิร์สครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ